คือที่จริงเรื่องนี้ เราคุยกันมาประมาณ5 เดือนกว่าแล้วมันก็มีการเตรียมการมากพอสมควร พอมีคำสั่งของหัวหน้าคสช.ก็ทำดำเนินการได้เลยช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตเนี่ยเรายิ่งต้องการกำลังคนที่ยิ่งมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าเด็กมาเรียนสายอาชีพน้อย
เมื่อวิกฤตขาดเด็กเรียนอาชีวะเดินคู่ขนานกับความขาดแคลนแรงงานในประเทศมาพักใหญ่ ประกอบกับการสำรวจสถาบันอาชีวะเอกชนบางแห่ง พบว่ามีเด็กเรียนน้อยลง โดยเด็กนักเรียนในสถาบันอาชีวะของรัฐบาล 425 แห่ง มีนักศึกษา 670,000 คน แต่ของเอกชน 461 แห่ง กลับมีนักศึกษาอยู่เพียง 302,000 คน นอกจากนี้ยังพบปัญหาการขาดคุณภาพ บุคลากรรวมถึงเครื่องมือที่จะพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา ทั้งหมดเป็นเหตุผลให้กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือสอศ.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนหรือสช.และสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยหรือสวทอ.หารือร่วมกันก่อนเสนอให้หัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ใช้มาตรา 44 ควบรวมสถาบันอาชีวศึกษาทั้งรัฐและเอกชนเข้าด้วยกัน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาระบุว่าเมื่อควบรวมแล้วความเป็นหนึ่งเดียวจะเกิดขึ้นจะเห็นภาพการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งคนและอุปกรณ์ซึ่งประโยชน์ส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่เด็กเป็นหลักขณะเดียวกันจะเห็นการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างงบของสอศ.และงบจากสช.จำนวน 4,300 ล้านบาทที่จะถูกโอนย้ายมาแม้ว่าหลายฝ่ายกังวลถึงภาระที่เพิ่มมากขึ้นก็ตาม
นะครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่าตอนนี้ครูอาชีวะก็ไม่พอเครื่องมือก็ไม่พองบประมาณก็จำกัดแล้วพอดึงอาชีวะเอกชนมาร่วมด้วยจะทำให้แผ่วลงไปไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่จริงเราทราบเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนที่จะบูรณาการการทำงานซึ่งคิดว่าไม่ข้อจำกัดที่ว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงนะ
แม้การรวมกันในครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายหลักเพื่อแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของเด็กอาชีวะแต่การกอบกู้ภาพลักษณ์ก็มีความสำคัญและส่งผลต่อการตัดสินใจของเด็กให้เรียนมากยิ่งขึ้นสอดคล้องกับแนวทางของนโยบายประชารัฐที่1ใน 12 นโยบายเน้นย้ำเรื่องการผลิตคนจากอาชีวะโดยเฉพาะด้วยแนวคิด Quick Win ได้แก่การ Rebranding การสร้างวิทยาลัยเฉพาะทางรวมถึงการทำฐานข้อมูลความต้องการแรงงานของประเทศ
สิ่งที่เราทำให้เห็นตอนนี้ก็คือว่า เราทำให้เห็นให้ประชาชนสาธารณชนเนี่ยมองเห็นว่าอาชีวะเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับประเทศไทยแล้วก็การที่ประเทศจะเจริญได้เนี่ยต้องอาชีวะเท่านั้นโดยเราใช้สโลแกนว่าอาชีวะสร้างชาติซึ่งตรงนี้ก็หลายคนก็เริ่มมองเห็นและเข้าใจ
ปีที่ผ่านมาเด็กเลือกเรียนอาชีวะเพิ่มมากขึ้นแต่ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงานทั้งสาขาบริการการท่องเที่ยวและยานยนต์โดยเฉพาะอนาคตตั้งเป้าให้ไทยนั้นเป็นประเทศไฮเทคโนโลยีกลุ่มคนที่มีความสามารถเฉพาะทางเช่นโลจิสติกเคมีชีวภาพหรือปิโตรเคมีจะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานไม่แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนที่ขณะนี้กำลังประสบปัญหาความขาดแคลนแรงงานเช่นเดียวกับประเทศไทย กรตุยศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ TNN24 รายงาน
เราได้เห็น